ฮัลโหลสวัสดีครับ ว่างๆก็ หาเวลามา พูดคุยเล่นๆด้วยสักแป๊บหนึ่งครับ จริงๆมาอวดผมใหม่ด้วย ตัดผมมาใหม่ ครับผม สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนานมาก น่าจะ กี่ปีใช่ครับ ตัดผมมาครับผม ตัดสั้นเลยคราวนี้รอบนี้ตัดตัดสั้นแบบ สั้นมาก สั้นแบบสุดๆ ในรอบ สิบ เกือบสิบปีมั้งที่แบบผมไม่ได้ตัดผมสั้นขนาดนี้ ใช่ มันก็ ก็จะดูแบบ แปลกๆหน่อย ตัดผมมาครับผม ใช่ครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ใช่ อยากเปลี่ยนลุคครับผม ไปตัดอยู่ที่ร้านไฮซาลอนมาครับ จากพี่ยูครับ ช่างยู อืม ใช่ครับ You look so young เด็กเลยครับผม ตัดผมทรงนี้เด็กแบบ เด็กมากจริงๆ ใช่ครับ โอ้โห ชินเจ้า ชาเด มีแต่คนช็อกว่าทำไมตัดผม คือหนึ่งคือผมไว้ทรงผมผมทรงเดิมมา น่าจะประมาณ ตั้งแต่เข้าวงการนะครับ ผมไม่แทบจะไม่เคยเปลี่ยน ทรงผมเลย ผมก็เลย เอ้ย เปลี่ยนลุคดูไหมแบบว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงนี้เราปิดกล้องไปแล้ว แล้วก็สามารถทำอะไรได้แล้ว ผมก็เลยลอง ลองลองเปลี่ยน เปลี่ยนดูครับ <laughs> มันก็จะ มันก็จะแบ๊วๆหน่อย ตัดสั้นเลยครับผม มีคิดมาสักพักแล้วว่าจะตัด อืม ใช่ครับ กลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลย อีกรอบหนึ่ง เนี่ยมีแต่คนตกใจว่า กดเข้ามานึกว่าใคร กลับกลายเป็นเด็กยิ่งกว่าเดิมครับผม ผมทรงนี้แบบ ใช่ แต่มันก็สบายดีครับ สระผมแล้วเป่าผมแห้งเร็ว สะดวกดี ใช่ครับผม อืม <laughs> นี่มันก็แบบ ผมให้ดู อันนี้ไปย้อมสีกลับด้วย ให้มันเป็นสีน้ำตาล หน่อยครับผม ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เข้ามาพูดคุยแล้วก็มาอวดทรงผมใหม่ครับผม เดี๋ยวหลายคนเห็นผมทีเดียวแล้วตกใจก็จะได้ทุกคนจะได้เห็นหน้าก่อน เนาะ เดี๋ยวผมเอาอะไรมาให้ดู นี่ครับผม ลูกรักผมไหน ไม่ค่อยมีใครเห็นหน้าพริกเท่าไหร่ใช่ไหม เขาบอกว่าโชว์หน้าพริกหน่อยใช่ไหม อันนี้แมวผมเองครับผมชื่อพิกโกโล นี่ครับ พริกหวัดดีพี่ๆทางบ้านหน่อยเซ เร็วเป็นเด็กดีไหม เป็นเด็กดีไหม เป็นเด็กดีหรือเปล่า อ๋อโอเค สงสัยไม่อยากเล่นเท่าไหร่ ปล่อยน้องเข้าไปก่อนครับผม น้องเข้าไปแล้ว ทำไมคุณไม่ย้อมผมนี่ย้อมแล้วครับย้อมเป็นสี น่าจะสีดำเอ้ยสีน้ำตาลครับผมเนี่ย ถ้าดูจากไกลๆจะเห็นเป็นสีนี้ อ่าฮะ ตัดสั้นเลยครับรอบนี้ อืมมันก็สบายหัวดีเพิ่งเคยตัดครั้งแรก ครับผม ใช่ มีหลายคนน่าจะงงทำไมผมตัดนะ ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนลุคบ้างครับลุคเดิมมา หลายปีแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปทานข้าวครับผม ครับ ก็เห็นว่าวันนี้เป็นวัน เอ่อเป็นเดือน Pride Month ใช่ไหมครับผมก็ เห็นเขาก็มาร่วมเฉลิมฉลองด้วยผมก็มีโอกาสได้ไปเดินผ่าน สักนิดนึง ก็เห็นโอ้โหสุดยอดมากครับผม ขอให้พรบผ่าน ผมมีหลายคนตกใจว่าใครเปรมเองครับเปรมคนเดิมครับผม คนเดิมครับผมแค่เปลี่ยนทรงผมไม่เลย ครับ <laughs> จริงๆทรงนี้แบบว่า มันเหมือนกลับไปเป็นเด็กมากกว่าตอนผมแบบ อายุเท่าไหร่นะ โอ้มอต้นนะครับทรงนี้เพราะว่ามอปลายก็ได้ไว้ยาวเอ้ยแต่มีตอนรอดอแต่ทรงผมมันก็ไม่เหมือนกัน อืม ใช่ครับผม ก็ตัดสั้นเลยว่าจะได้ทำอะไรสะดวกขึ้นด้วย อืม ต่อผมง่ายขึ้นอะไรไม่ต้องดูแลเยอะ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ครับผม กลายเป็นไอ้หนุ่มผมสั้นไปแล้ว อือฮึครับผม ผมยังติดจมูกอยู่เลยเพิ่งไปตัดมา โอเคครับผมหนุ่มจีน น้องมอต้นใช่ครับ ใช่แล้ว ผมใหม่ของคุณสวยมาก ขอบคุณครับผม เดี๋ยวอยู่ไปสักพักน่าจะชินครับผมเพราะว่าตอนนี้มองกระจกทีไรก็รู้สึกเอ๊ะนี่ใคร แบบไม่ไม่ไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตา ใช่ไหมหลายคนน่าจะตกใจเพราะผมเองก็ตกใจมากแบบตกใจจริงๆ ใช่ครับ <laughs> ครับผมก็ เห็น เดี๋ยวเดือนนี้น่าจะมีงานที่แบบได้เจอทุกคนอยู่นะครับผมเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้เจอแฟนๆชาว ชาวไทย นานมากแล้วก็ไม่ได้พบปะพูดคุยกันนานเหลือเกิน ตะกี้ไปทัวร์แฟนมีตมาครับไป ต่างประเทศมาในหลายๆประเทศ <coughs> อืม ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แวะเข้ามาทักทายเฉยก็ไว้มีโอกาสไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ไว้คุยกันนะครับไว้คุยกันใหม่เดี๋ยวไว้หาโอกาสมาคุยด้วยเรื่อยๆ ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ขอบคุณมากครับอย่าลืมกินข้าวแล้วก็ใครเดินทางก็ ตั้งใจขับรถแล้วก็ อย่ามัวแต่ดูไลฟ์นะครับผมถ้าใครขับรถไปด้วยอยู่ ครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปแล้วครับ